อ๋อเหรอ
เฮ็ดหยังเนาะสองพ่อลูกนี่ ทำอะไรคะ
เล่นคาราเมล
เล่นคาราเมลเหรอ
มา
มา
เทน้ำผึ้งใส่ใบไม้ค่ะ
เฮ็ด อ๋ออันนี้คือโถน้ำผึ้งเหรอลูกปาด
ใช่ค่ะนี่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งใส่ใบไม้
เอาเอา
น้ำผึ้งใส่ใบไม้
พอเริ่ม
เป็นคาราเมลที่กินไม่ได้
กับลูกแพ่ว่าเวลาท่ารวยๆท่าหุ่นกับท่ารวยๆแม่ตึมด้วย
ตอนนี้ดูตายเลย
ตอนนี้เริ่มจากหัวเราะขวัญกันแนมหนากันกับหัวเราะแล้วตี เอาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ หนูคือเก่งนะลูก
เขาซื้อมาแล้วกาไก่น่ะ
เก่งมากเลยแม่ตึมก็ช่วยด้วย แม่ตึมก็ช่วยกันน้องคณิง มัญญพรเป่าขน
ค่ะติดตัวเองใส่กาว
<laughs> พี่ยาหยี
ไอ้นี่เปลี่ยนแนวไหมเลย
เอา <laughs> โมเมนต์เลี้ยงเขาแล้วตีนิ่ง ช่วยกันช่วยกันมัญญพรก็เป่าขนนะคะแผนกเป่าอย่างเดียว นี่เด้พ่อลูกเขาช่วยกัน <laughs> เดี๋ยวก็แนมหนากันซื้อๆกับหัวขวัญแล้ว
น้ำผึ้งสุดแสนกลิ่นแรง
ก่อน <laughs> เอา